ค่ะวันนี้เรามาเยี่ยมชมนวัตกรรมเกี่ยวกับพลังงานกันบ้างนะคะ เดี๋ยวสวัสดีค่ะอาจารย์ ขอทราบชื่ออาจารย์นิดนึงนะคะ
ผมชื่อ Pichaya Rachdawong ครับ เป็นอาจารย์อยู่ภาควิศวกรรมสิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะวันนี้มีนวัตกรรมนะคะมีทั้ง 3 อย่าง เดี๋ยวเริ่มที่ชิ้นแรกกันก่อนดีกว่านะคะอาจารย์ อันนี้เป็นอะไรคะอาจารย์
ชิ้นนี้จริงๆเป็นเรื่องของการผลิตพลังงานและวัสดุจากบ่อขยะนะครับ เนื่องจากบ่อขยะเนี่ยมีเพลิงไหม้นะครับ มีเพลิงไหม้ปั๊บเราต้องหาทางฟื้นฟูนะฮะ ขั้นตอนที่ 1 คือต้องมีการประเมินพื้นที่ก่อนนะครับว่าจริงๆเนี่ย มีการปนเปื้อนขนาดไหน พอเสร็จจากนั้นแล้วเนี่ยขั้นตอนที่2เนี่ยนะครับเราก็จะมีการฟื้นฟูสภาพดินและน้ำนะครับ ในระหว่างที่ในการฟื้นฟูสภาพดินและน้ำเนี่ยมันจำเป็นต้องมีการเอาขยะออก ขยะพวกนี้แหละครับที่เราจะนำมาใช้ประโยชน์ในรูปของวัสดุ และก็พลังงานต่อไปนะครับ ท้ายสุดแล้วเนี่ยนะครับบ่อขยะที่ใช้ การเราจะจัดการเรื่องการปนเปื้อนเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะทำเป็นเรื่องของ landfill solar farm คือฟาร์มพลังงานแสงอาทิตย์ต่อไปนะครับครับ
และนวัตกรรมชิ้นนี้นี่ในไทยนี่ทำถึงไหนล่ะคะอาจารย์
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการประเมินนะครับ ขั้นตอนของทางเศรษฐศาสตร์ และก็กำลังคุยกับหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องอยู่นะครับ ว่าเขาเห็นด้วยหรือว่ามีข้อติดขัดทางกฎหมายอะไรไงจะได้ปรับซะนะครับครับ
เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมมากๆเลยนะคะ